สวัสดีจ้ามาแล้วค่ะบรรยากาศสดๆนะคะ บ้านเสียวนะคะบ้านเสียวค่ะ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอหยังกับแม่ อันนี้อำเภอศรีป่ะ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะบ้านเสียว
ไปต่อเขาเลย ไปมาไกลเขาต่อเขาเลย
เอาเพิ่งบรรยากาศปูสาดนะจ้ามาแล้วค่ะ ศรีสะเกษของเรานะคะ เอาตำรวจมาอย่างนอกบาดตำรวจ <laughs> ตำรวจมาอย่างนอค่ะ คุณพี่ตำรวจมาอย่างนอค่ะ <laughs> ว่ามันจัดระเบียบปูสาด <laughs> คุณพี่ เพิ่นมาเบิ่งเวทีแล้วจ้าตำรวจเพิ่นมาได้มาอย่างนะคะ เพิ่นมาเบิ่งเวที <laughs>
เพิ่นว่ายังไงบอกพื้นที่แล้ว
เขาจองไว้แล้วเขาจองไว้แล้ว
โอ้ยผมว่าคือสิเต็มเลยมื้อแรก
เอาบรรยากาศนะคะ
เพราะว่าพวกแม่ยกแม่เฒ่านี่แม่เขา เออเขาเขาบอกมาโมโมแม่แม่
ให้ชมบรรยากาศปูสาดนะคะศรีสะเกษนะคะบ้านเสียวค่ะ เอาจองเลยค่ะปูเลยค่ะไม่ใจไม่สนใจผู้ใดอยากปูซ้ายปูเลย อยากปูซ้ายปูได้เลยค่ะปูได้เลยค่ะจะไปฟังข้ามข้นค่ะ
แม่คอยว่าคาถาคำพ้นที่ได้นางหลัง
ใช่ถูกต้องค่ะ
เพิ่นรอมาปีครึ่งเลยพุ่นนะ
บ้านบ้านน้องโลขึ้นมาก่อน
ไป
ใช่ล่ะใช่ล่ะผู้ใหญ่บ้าน ใช่ละผู้ใหญ่บ้านจะบอกว่า
อันนี้ <laughs> ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะใครมาก่อนได้ก่อนค่ะ
โทรหารองนายก
เจ้าของบ้านเฝ้ามาด้วยค่ะเจ้าของบ้านมาได้นั่งด้วยค่ะเพิ่นปลูกก้อนนะคะ บ่ตกหรอกค่ะเหมือนแรงเหมือนจังสิตก อากาศดีนะคะเย็นค่ะเย็นสบายเลยนะคะ
จัดไปเลยเอาข้างหน้านี้พอดีเลย
ตำรวจก็มา <laughs> ตำรวจมาเบิ่งเวทีซื่อหรอค่ะเพิ่นบ่ได้มาหยังค่ะ
อะไรคะ
ตำรวจเราเรียกตำรวจเพิ่นมาหยังซั่นน่ะ
มาเบิ่ง
เพิ่นมาเบิ่งตั้งเวทีซื่อ
ตั้งเวที
จ้า
มันไก่แห้งบ่ล่ะยายไก่ดอกว่าไก่ดอกยายโตนั่นรู้สึกยังไง ยายก็บ่ต้องนั่งสาดยายไปนั่งข้างหลัง บอกยายว่าไปนั่ง
โอ้ล้อมกว้างขนาดนะค่ะมื้อนี้ล้อมกว้างขนาดครับพุ่นน่ะ
จ้าจ้าคนสิหลายอยู่มื้อคืนมวยกันหลาย
พี่มันขึ้นมวย
มวยอยู่หั่น
งานมันจักมื้อบ่แม่
มีสองมื้อนี่แหละมวยกับบัง
โอ้มันขึ้นมีมวยเนาะสร้างว่ามีมื้อนี้นี่เนาะสิไปเบิ่งมวย
จ้า มื้ออื่นกับบั้งไฟ
<laughs> อืมเป็นบุญบั้งไฟติแม่
กับ บั้งไฟสิบสิบเอ็ดสองมื้อ
อืม แม่อันนี้อำเภอหยังก่อนฮึ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
อำเภอศรีสุวรรณบ้านเสียวอำตำบลบ้านเสียวเด้อนะแม่เนาะ
ตำบลเสียว
โอ้ตำบลเสียวซื่อ
จ้าบ้าน นั่นแหละโพธิ์ศรีสุวรรณตำบลเสียว
บ้านอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัด
โพธิ์ศรีสุวรรณนะ
ศรีสะเกษว่าว่าเกือบมันคิดบ่ออก <laughs> เอาบ่ได้ถ่ายบรรยากาศนี่โดนแล้วนะจ้าอยู่ห้องก็เมื่อยมีแต่เมื่อยแต่เมื่อย
พอคนนี้ได้ซื้อหยังก่อนเงินนี่
ฮะ พ่อยายหยุด
โอ้พอหยุดเนาะพอหยุด
จ้าป๋าหยุดพ่อหยุด มีแต่ป่าเด้อค่ะนี่ค่ะ เป็นวัดป่านะจ้า สถานที่กว้างขวางมื้อแลงค่ะ บ่ได้อยู่ชุมชนนะค่ะนี่ค่ะอยู่นอกบ้านเด้อค่ะ มื้อแลงก็สิได้ใช้เสียงได้เต็มที่อยู่ดอกค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านเสียงก็สิบ่ได้เต็มที่ปานใดอันนั้นวัดอยู่ไกลเติบเด้อค่ะนะคะ
ย่านบ่ได้มอง
อุ๊ยตำรวจมีแต่คนหล่อๆนะคะ
ย่านบ่ได้มองนาง
ผู้บ่าวตำรวจจะหล่อๆเลยนะคะ
ได้สิบบาทละผู้ใหญ่ ได้สิบบาทแล้ว
บัตรละร้อยเด้อค่ะ
จ้าได้สิบบาทได้สิบบาทละจ้า
ไผซื้อก่อน ไผซื้อก่อนบัตรละร้อยนะคะเหมือนแรกบัตรละร้อยเศร้านะคะ
ได้สิบบาทละจ้า
<laughs> เลิศจ้ะ
อีกสองเดียวร้อยยี่สิบบาทได้ค่ะ
<laughs> ตอนตอนก็ไม่ร้อยเท่าไหร่ค่ะ มันมันขายบัตรพร้อมนะคะ มันขายบัตรได้สองพันกว่าใบแล้วเด้อค่ะ
มีสามคนกับสามใบ ถือแล้ว ยับไปใส่อีก เอาดึงไป
คุณพ่อเรามาขายบัตรพร้อมโอ้ดีดีพ่อ ขายไปเรื่อยๆค่ะขายไปเรื่อยๆนะคะ มีขายบัตรพร้อมนะคะ
เอาพื้นหน่อยมาพี่ เอาพื้นหน่อยมาพี่
เอามาก่อนได้นั่งหมอนะคะ
เย็น
มาชาได้นั่งหมอว่าหมอค่ะ <laughs> เสียแต่ไงนะเพิ่นว่ามาสีดเนาะ
ฮะ
เสียแต่เพิ่นว่ามาสีดอันนี้เนาะ
อุ้ยอย่าเฝ้าว่าว่าสีดเพราะมันสิจื้น
ที่
สีแล้วว่ะ
บ่เพิ่นน่าสิมาสีดก้อนผูสิแหม
แมน
บ่จืดนักเทียมันลงทรายหมด เพิ่นสีดสู่บ้านล่ะ
แมนอยู่
มันลงทรายเลย
อันนี้เพิ่นมีบ่
บ่มีดอกติเพิ่นบ่มีดอกติ ถ้ามีเพิ่นมาแล้วนี่
เอา
เอาอีกล่ะบ้านบ้านน้องนัวมาเอิ้นไปต่อบัดนี้เอาบ้านบ้านน้องเพียงก็มาเอิ้นไปต่อตกลงสิต่ออันไหนนี่แหม
ตอนนี้บ่
เอาแล้วคือปู่จังสั่นไป
ลงเม
เอาไปตัก เออกันแล้วแต่ นะไปพอดีเลยนะไปพุ่นบอก
เวทีตั้งกำลังเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงค่ะ อ้าวง่ายอีกแล้ว
ใช่
<laughs> เอาเอาให้มันคักๆใจเอาคักใจเลยค่ะ
มานี่ดูกลางตัวนี้วางเลย
สามรอบแล้ว
มันเหลือไปอยู่ดอกมีมองเต้นอยู่ดอก จงมองเต้นไว้อยู่
เอาคักๆเอาคักๆ
ใช่ล่ะถ้าเอาได้ก้าแล้วนี่นี่
เอาไว้เพิ่นเต้นน้ำ
จงมองเต้นไว้อยู่ดอกจ้า
<laughs> เพิ่นสิเหยียบคอเด้ไปใกล้หลาย
ไม่ไงน่ะเหรอผ้าปูแล้ว
<laughs>
ฮะ แต่ยังว่าปูถือเลยนะเมื่อกี้น่ะแม่เจ้าเอียงไปน่ะ
บ่ไกลดอกมันไกลอยู่นี่เอาออกมาไกลโพดนี่
บ่แม่นเออบ่แม่นไอ้เราฉาหันเสียงไปพี่
บ่แล้วว่ามันเอียง
ที่โอ้
ต้องเสียงไปจังซี่กระถือแล้วเมื่อกี้ปูไม่ใช่บัวแล้วผ้าปูนั่นน่ะ
คนกำลังลังมาปูสาดนะค่ะ
เสียงปูถือแล้ว
คืนนี้บัตรละร้อยยี่สิบบาทนะจ้ามันขายบัตรละสองพันกว่าใบแล้วนะคะ บัตรแข็งบัตรแข็งค่ะ ศรีสะเกษบ้านเราอีกแล้วนะจ้าเด้อค่ะ กำลังมาเรื่อยๆค่ะ กำลังโทรก่อนมาปูสาดนะค่ะ
เป็นยับออกมาเรื่อยบ่นี่ ยับออกมาเฮ็ดหยัง ฮะ
โอ้ยมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
จับจังไดเนาะ